การดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ อยู่กับ องค์ประกอบ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ คือการอยู่กันเป็นครอบครัว ครอบครัว หรือการครอบคลุม ทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของชีวิต เป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้นจากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความหมายของครอบครัว ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการครอบคลุม องค์ประกอบของชีวิต ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าครัว การอยู่กันเป็นครอบครัว ในแต่ละจักรวาล ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในแต่ละจักรวาลในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่แต่ละจักรวาล ซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ รวมกันอยู่เป็นครอบครัว แต่ละจักรวาล เป็นครอบครัว ทุกจักรวาลรวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของ อยู่รวมกันเป็นครอบครัว ของจักรวาลมนุษย์ ซึ่ง มีครอบครัวเล็กๆรวมกันอยู่ มีสมาชิก พ่อแม่ลูก ซึ่งเป็น ความหมาย ของ ครอบครัว ที่มีสมาชิกพ่อแม่ลูกพี่น้อง สมาชิกทั้งหมดในครอบครัว รวมกัน ทั้งคนสัตว์สิ่งของ ครอบคลุม ทั้งครัว ครัว คือคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าครัว ครอบครัวหรือการครอบคลุมไปทั้งครัว ครอบคลุมไปทั้งคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ซึ่งเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นความหมายของคำว่าครัว ซึ่งถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดหน่วยใหม่ๆขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบ่อกเกิดกับศูนย์กลาง ของ ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประกอบกันขึ้น เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าครัว คนสัตว์สิ่งของประคับประคอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกัน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นโดยการไม่ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่เป็นการทำลาย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมกิเลส ที่ตั้งผังสำเร็จ ลุกเข้ามาไหลเวียน อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปเป็นธรรมกิเลสเพื่อยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นของธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ตั้งผังสำเร็จ หลอกลวง ให้ครอบครัว เป็นครอบครัวของกิเลสซึ่งมีรายละเอียดของอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ เกิดขึ้นจาก ธรรมกิเลส ประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ซึ่งเป็นคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางไหลเวียน ตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อการรักษารวบรวมธรรมกิเลส คนสัตว์สิ่งของที่ถูก ธรรมกิเลสหลอกลวง ให้รับธรรมกิเลส ไหลเวียน อยู่ในตัว อยู่รวมกันเป็นครอบครัว ของกิเลส อยู่กันแบบโลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน มี กิเลส มอบให้ซึ่งกันและกัน เพื่อให้กิเลสทำร้าย ทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลสหลอกลวง สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นรูปแบบผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็น กิเลสหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำธรรม สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นไม่ซ้ำธาตุ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นรูปแบบของกิเลส ไม่สัมธาตุ รวมกัน ไม่สัมธรรมไม่สัมธาตุ เพื่อหลอกลวง คนสัตว์สิ่งของ ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กิเลส ไหลเวียนอยู่ในตัว อยู่รวมกันเป็นครอบครัวของคนพาล ที่ไม่มีทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้เป็นปกติ ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่จึงไม่สุขไม่เจริญ ไม่รุ่งเรืองไม่สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ในการเปลี่ยน กิเลสให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พวกเรา มีครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เป็นหัวหน้าเป็นต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นครอบครัว ใหญ่ มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ทำให้เกิดการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีรายละเอียดของอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ซึ่งเป็นคนสัตว์สิ่งของ รวมกันอยู่ ประคับประคองหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นครอบครัว ครอบคลุม ทั้งครัว ครัวซึ่งเป็นความหมายขององค์ประกอบของชีวิต เป็นอย่างอยู่ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเพื่อให้ องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธาร ไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นครอบครัวกัลยาณมิตร ครอบครัว ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประคับประคอง ตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกันตลอดเวลาเป็นปกติ อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นครอบครัว ชาวศิวิไล ครอบครัวกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันทั้งครอบครัว ในทุกรายละเอียด ของครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ ครอบคลุม ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นครอบครัว ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายครอบคลุมไปทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นครอบครัวใหญ่